ครับ น้ำตกแม่กลางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่คนเชียงใหม่ นิยมมา สมัยก่อนก็น้ำก็คงเยอะมากครับ ลองสังเกตดูหินพวกนี้ก็จะ เกิดจาก รอยน้ำ น้ำหลากมา เนี่ยครับ เป็นวงเลยจ้ะ แต่นี้น้ำก็แห้งเยอะ แต่ก็ยังมี อยู่ครับ ไหลมาจากบนดอยอินทนนท์นะครับนะครับ น้ำแม่กลาง ก็จะไหลลงไป รวมกับแม่น้ำปิงนะครับ ที่ จำผิดที่อำเภอฮอดนะครับอำเภอฮอด ครับ แล้วก็ลงไปจังหวัดตากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วคนก็มากันเยอะ เดี๋ยวต้องพาเด็กๆ ที่วัดจอมทองนะครับ ไม่เคยมาสักทีโอ้โห นอกจากไหว้พระธาตุแล้ว แล้วก็หลวงพ่อเพชรองค์จำลองนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อเพชรองค์จำลองเนี่ยองค์จริงไปอยู่ที่ไหนเพื่อนทราบไหม <laughs> ไปอยู่ที่พิจิตรครับ ที่วัดท่าหลวง วัดท่าหลวง ก็ที่เคยอ่านประวัติมาเมื่อก่อน แล้วมาถาม คุยกับคนแก่ที่นี่เขาบอกว่านั่นแหละที่พิจิตรนั่นแหละเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่ที่นี่เมื่อก่อนบ้านท่านอยู่ที่นี่เหมือนกันก็สงสารเขาเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับเขาขนไป ลบกันไปลบกันมาเนี่ยครับ ก็ สุดท้ายก็ไปอยู่ที่พิจิตรนะครับ ที่พิจิตรสวยๆครับก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคนพิจิตร จริงๆ คงเป็นที่ที่ท่าน จะต้องไปอยู่ที่นู่นนะครับ ที่วัดจอมทองก็เลยสร้างองค์จำลองมาก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนๆกันครับ ถามยายบอก เอ๊ะ สมัยก่อนเนี่ย องค์ที่อยู่พิจิตรเนี่ยก็ชื่อหลวงพ่อเพชรใช่ไหมที่อยู่ที่นี่ว่างั้นเขาบอกว่าเขาก็เรียกหลวงพ่อเพชรกันมาว่างั้น บอกอ๋อ ก็เราก็เพิ่งรู้ <laughs> ครับ ก็มาเจอต้นตอที่นี่นะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับ คน พระมี พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูป ทองคำแล้วก็เงินแล้วก็เครื่องใช้สมัยโบราณนะครับ เป็นทองคำโอ้โหสวยงามมากครับ คนสมัยก่อน บ่งบอกถึงสถานะทางสังคมแล้วก็ บ้านเมืองสมัยก่อนนี่โอ้โห รุ่งเรืองมากเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับ สามารถที่จะสร้างนำทองเนี่ยซึ่งเป็น วัตถุดิบที่หายากนะครับ ทองเงินนะครับ มาสร้างนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นถวายเป็นพุทธบูชานะครับ ก็ ศรัทธาแรงกล้ามากนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาจบทริปที่น้ำตกแม่กลางนะครับ ก็มานี้ก็บ่ายเกือบ4 โมงแล้วครับ ก็ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นน้ำนะครับวันน่าจะพาเด็กๆมา <laughs> พาเด็กๆมากันนะครับ มาแน่ครับ เพราะว่าจากแยก จอมทอง จากแยกถนนใหญ่มาเข้ามา 8-9 โลเอง ขับมาแป๊บเดียวครับขับมาแป๊บเดียวเลย อันนี้ผมแว้นมอเตอร์ไซค์มาขับมาแป๊บเดียว ดูแรงของน้ำนะครับ สมัยก่อน อันนี้แรงน้ำนะครับเนี่ย แรงน้ำขุดลงไปฮะขุดหินเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะ เนี่ยครับ สมัยก่อนน้ำแรงมาก นี่ครับ นู่นก็น่านั่งแถวซุ้มนู่น ก็จะมีต้นไม้เยอะเลย ร่มเลย แล้วก็น้ำก็ตื้น น้ำไม่ลึกนะฮะ สวรรค์ของเด็กๆเลย โอ้แถวนี้ร่มดีจัง บอกไม่ขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะฮะ <laughs> ติดป้ายไว้ โอ้แถวนี้ร่มเนี่ยนะ
56
บ่มีอ๋อเดี๋ยว บ่มีเก้าอะไรจ้ะเลย
มันมี556มันเลขออกมากัน 456 756อะ
556 456
ใต้มันจะเหมือนกันแต่มันเป็นหัวเดียวเนาะแล้วก็
มี546ก็
อะอย่างเจ้า
โอ้
มีถั่วคั่ว
อ๋อนี่ครัวกะ
กาคั่วซาวจ้ะซาวบาท
บ่เป้าแกนถึง
30จ้ะ
ฮะ
30
30บ่เป้าเผากะ
จ้ะ
บ่เป้าเผาก็บ่เป้าต้ม
เย็น ครับเผาต้ม
<laughs> ฮะบ่เป้าต้มเนาะ
เผาต้ม
สมัยนี้ก็ต้มกะ
จ้ะจ้ะแช่เย็นเนี่ย
แต่ก็ยังกินดีอยู่เอาลูกหนึ่งครับเอาลูกหนึ่ง
จ้ะ เจาะเลยเนาะ
ช้อเลยเดี๋ยวจะกิน มะพร้าวต้มสมัยนี้เป็นมะพร้าวต้ม สมัยก่อนไอ้ที่แม่ใจพะเยานะมี เป้าเผานะ
ที่บางเจ้าก็เผา
ไม่เดียวกับต้มหมดละเหลือรู้สึกว่าจะเหลืออยู่ร้านเดียว
บางเจ้าก็จะเผาอยู่ ต้มแบบเนี้ย
ถ้าเผามันจะหอม หอมหอมผมอยู่แม่ใจ
แม่จอยเชียงรายเจ้า
พะเยาพะเยาครับ
พะเยา
พะเยา บ้านบ่อเป้าเผา
เจ้า
ได้แล้ว30 บาท <laughs> ตรงนู้นนะครับ ทางขึ้นไปชมน้ำตก แต่ส่วนมากคนจะ มานั่งเล่นกันข้างล่าง สอบถามน้องเจ้าที่ ถามว่าปิดกี่โมงประมาณ 5 ถึง 6 โมง ก็ยัง เดินได้อยู่ ทดสอบกำลัง ก็จะขึ้นดอย สุขาก็มี <laughs> ว้าว นู่น อ๋อ นู่น ที่อยู่เมื่อกี้ครับ เราก็อยากรู้ว่าไหลมายังไง เพราะตรงนี้มันทางเป็นถนน ถามยายที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เขาบอกข้างบนสวย เกือบพลาดกันแล้ว เราไม่เคยมาสักทีครับ ครั้งแรก <laughs> สวย สมัยก่อนน้ำคงโจรลงมาแรงมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนู้นครับ นู่นเห็นแล้ว เจอละ โอ้ของสวยอยู่บนนี่ แต่คนนิยมนั่งกินข้างล่างนู่น จะมีคนหรือเปล่านะ ไม่ใช่ไม่มีใครเลยเนอะ ว่าไงป้ายน้ำตกแม่กลาง อันนี้เป็นป้ายที่นักท่องเที่ยว มาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ไม่งั้นก็ไม่ถึงน้ำตกแม่กลางเขาว่างั้นนะ นี่แหละ <laughs> อยากลงไปเล่นเหมือนกัน <laughs> แต่อันตรายครับ ไม่มีคนมาเล่นเลยครับ ส่วนมากอยู่ข้างล่างหมดเลย อยู่ข้างล่างกันหมด เย็นสดชื่นมาก น้ำตก ก็ข้างบนนั้นก็มีพวก ชาวเขาแล้วก็ชาวเรา ใช้ล้างน้ำทำความสะอาดอะไร แล้วเขาก็ผ่านชั้นหินชั้นดินอะไรมาก็สะอาดเหมือนเดิมนะครับ สดชื่น <laughs> นี่ก็พาเพื่อนมา หลังจากไปวัดก็มาเที่ยวน้ำตก ก็มาแช่น้ำ พักหนึ่งครับ พอขึ้นมาบนนี่เย็นเย็น ใส่สงกรานต์คงเยอะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนต่อเนาะเดี๋ยว เชียงใหม่ที่เที่ยวเยอะครับ เยอะมาก มายังไล่เก็บไม่หมด <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพนะ